บินไป กูไม่เห็นรอยมันลงว่ะ
เกมไหนเข้าวงเราเข้าวงเลยไป ไอ้หมายที่นี่มึงเลือกตามผมไว้แล้วไอ้สัตว์
กูไม่เห็นมันว่ะ
Standing by for care package.
โดยที่หนึ่งอีก
ตีแม่ง
ลงมาข้างล่าง
เหมือนมันมีตี้หนึ่งด้วยเพื่อนมีสี่คนนะ
กูว้าไปตรงกลม
มันมีสี่คนมีสี่คนมันบวกกันอยู่มันบวกอยู่ ตรงเนี้ย
ๆเออจ่าป่าเฮ้อ
แต่คนหนึ่งไอ้คิดตรงนั้นเจ็บมาก
Opening fire. This will bind them.
กูยิงไม่โดนอ่ะไม่กลัวใคร กอดทอง
ใจเย็นนะบิว ปั๊มก่อนได้ปั๊มก่อนได้ ซ้ายมันจะเปลี่ยนแต่มันไปยังไงกลายเป็นกล่องหมดแล้วก็ไม่รู้
ไปไปไป
นี่อยู่นี่ เอาที่นี่ได้ปะยิงได้ไหม
Binding them.
ยิงดิ
หนึ่งสองสาม แตก
I shattered an enemy's shield.
ขอทองแตก เจ็บมากเลยว่ะ ตายครับ
จากไกลๆอ่ะ
กูเลือกกล่องไอ้หกละเมตรเปลี่ยนอ่ะถ้ามึงจะไปเอา ต้องคอยซ่อมมันคานหายไปไหนแล้ววะ
อยู่หลังคาระวังลงละ
ตายไปแล้วไอ้เหี้ย
โดนซ้ำมีคนนึงนะบ้านเนี่ยมีคนนึง
เฮ้ย
อย่าสโมกใส่พวกมึงจริงๆแต่มึงอยู่ไกลชิบหายเลย ไม่รู้สโมกไงให้ถึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เคเบิลเหรอ
ไม่ใช่เลย
หรือแอม
แอม
กล่องข้างหน้าเลย
ข้างหน้าใกล้
เอาแต่
ยิงเข้าไป ระเบิด
Enemy shield cracked.
หลบมาข้างหลังแล้ว
An enemy's shield.
ยิงทุกคนหาเรื่องทุกคน แคลกหมดแคลกหมดแคลก
ไอ้เกม
เว้ย
อ๋อไอ้ร้อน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 
โอ้ยแม่นยังอะ
Recharging shields.
เพียบเลย
เกือบแคลกเกือบแคลก โอ้ยวงนี้ก็ สุดอยู่ทางเดิม
โอ้ยเหี้ยมีกระสุนเฮฟวี่ไอ้สัตว์
<laughs> จริงว่ะทำไมมันไม่ทิ้งของแต่งไว้ให้ด้วยกูจะได้เปลี่ยนปืนไปเลย
นี่ วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
Shooting.
ทำไมกระสุนมันไหลช้าอย่างวะเหมือนควันมันค้าง
Arcs are here. Stop them in their tracks.
ค้างเหรอ ข้างล่างมีปะมึงว่า
ประมาณฝั่งซ้ายผมว่า
In progress.
ยัดตรงนี้ไหม
ข้างล่างมีเหี้ย
Arc star out.
ยิงใส่เฉย
โอ้
ใช่เล่นได้ป่าวะนิดนึง
ย มาดิโผล่แค่หัวคิดว่ากูยิงไม่ได้หรอ นี่ไงศาสตร์โผล่แค่หัวคิดว่ากูยิงไม่ได้หรอตายเร็วนะ
ไปเดี๋ยวตามไป
Cut down an enemy.
ขึ้นออกแล้วอ๋อโดนซ้ำ
ให้เปิดไฟให้
Fire. Reloading.
ไปยิงเลยเว้ย
ล้าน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 
Shields are depleted.
อยากรู้อะ
อุ้ยตรงนี้ก็มี
ดูที่ศพบอกมาว่าเดี๋ยวกูสโมองให้
เออเยเค
เออ
ตรงที่กูติ๊กกับมี
จบแล้ว แต่ว่าจบรูทเดียว
Strategized effectively.
โอ้ยมันรู้ไอ้เหี้ยอยู่นี่
ค่า7 คน ก่อแตกคน
ยิงไป 40
โอ้ยตีชาร์จ
บ้านนี้มีกี่คนอะ
ไอ้
Enemy in the distance.
เต็มตี้เลยปะ
เหมือนกัน
ที่กูเห็นแค่โลบ้าคนเดียวอะ
สองคนอันนั้นโลบ้าคนเดียว
เล่นอะไรกันสองคนเลยเหรอสองตี
เฮ้ยมันวิ่งเหรอ
ยอด
มันวิ่งอยู่หินนี้แล้ว
Target spotted. Far. Sending an arc star. Time to bind you. I shattered an enemy's shield.
111
Sending an arc star.
ตายแล้วมั้งเออ
ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยมึงรู้เหรอกูรู้บ้างนี่ แต่กูก็บีบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ห่ามันก็ส่งก่อนไม่เห็นผมแค่หัวเอง
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงเนี้ยบ้านเนี่ย
Enemy at that location.
สามคนว่ะ
โอ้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 ขอโทษขอโทษ
Taking damage. Recharging shields.
ไม่ยิงโดนกูได้ไงตรงนั้น
มา
Cutting a phase tear.
ไม่วะ
Taking fire.
แต่กูโดนไฟตรงนั้นผ่านไป
These ties.
ตาย
Shields
มันปักขึ้นลงเลย
The ring.
กินมาที่มันอยู่ล่างนี่ป่ะ มันปานตีหัว
โลบ้าหรือตัวที่อะไรไม่รู้เจ็บอ่ะ
วิวเตียนตีครับวิว
ไม่มี
22เข้าเนื้อไปคนหนึ่ง
Bind.
สวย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 ล้มคนหนึ่ง
เหลือคนเดียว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 ข้างบนข้างบน
ตายอยู่ในวงเหรอไอ้คนนี้มันอยู่หรือเปล่า
กันไม่รู้เลย
พี่เฟยโคตรแบกเลยว่ะเฮีย
แบกทุกเกมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น LOL หรือจะเป็น Apex Legends